ถ้าตัวนี้มีรูปทรงเป็นแบบนี้
อ๋อ
ราคาเป็นหลัก
หลักหลักแสนอ๋อถ้าสวยนะคล้ายกับ
แสนหลักแสนก็ถึงนะคะ ตัวนี้เป็นที่นิยมในตลาดมาก
คล้ายกับอ่า
ถ้าตัวนี้ก็ห้าร้อยขึ้นไปค่ะ
โอ้โห
แค่ตัวนี้นะคะห้าร้อยขึ้นไปนะคะ
แค่ตัวนี้ นิดเดียวนะครับ <laughs> ท่านผู้ชม
<laughs> ถ้าตัวนี้บีไม่ขอพูดราคาดีกว่าเนาะ
นิดเดียวเองครับ เออตัวนี้ก็ผมดูแล้วสวยมากเลยครับ
พันนะคะหลายพันหลายพันอยู่ค่ะ
หลักพันอ๋อ สวัสดีครับ วันนี้พบกับคำศรีศรีสมรักครับ สิพาเบิ่งสวนพี่น้องสวนกระบองเพชรเนาะหรือว่า CACTUS เป็นไม้สวยครับมื้อนี้เฮากลับมา พบพ้อกับเจ้าของสวนพี่น้องเจ้าของฟาร์มเนาะฟาร์มเพิ่นกำลังเลี้ยงอยู่ตอนนี้เพิ่นเพิ่นกำลังสร้างอาณาจักรของเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปติดตามชมครับติดตามน้องบีครับพี่น้อง พบพ้อกับน้องบีครับน้องบี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าน้องบี ครับสวัสดีน้องบี
ค่ะ
น้องบีวันนี้พี่คำศรีว่าจะมาขอเรียนรู้เนาะเรียนรู้เป็นเรียนรู้ก็แล้วกันนะขอความรู้จากน้องบีว่าเออวิธีการเลี้ยงไม้กระบองเพชรหรือ CACTUS เนี่ยเลี้ยงทำยังไงครับ
อืม
แล้วมีสายพันธุ์ไหนบ้างครับที่
ค่ะ งั้นก็อันดับแรกเลยนะคะ เรามารู้จักกับกระบองเพชรก่อนนะคะกระบองเพชรก็คือเป็นไม้
ครับ
CACTUS ไม้อวบน้ำชนิดหนึ่ง เป็นไม้ประดับนะคะที่ที่มีรูปรูปทรงหลากหลายนะคะ
อ่า
มีทั้งมีหนามไม่มีหนามแล้วก็สีสันแตกต่างกันไปนะคะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะจะพามารู้จักกับเป็นบางสายพันธุ์แล้วกันนะคะที่
เอาเอาบางสายพันธุ์
ภายในสวนมีนะคะ
เอาสวยๆเลยครับน้องบี
อ่า ถ้าหากว่าพูดถึงความสวยงามขอแนะนำเป็นต้นนี้ก่อนนะคะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะเซิร์ชพี่น้องฟังนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวทุกท่านครับเพื่อนๆครับชมกระบองเพชรนะครับ
ตัวนี้นะคะจะชื่อว่าแมมขนแมวนะคะ น้องขนแมว
อ่า
ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นแคคตัสสายพันธุ์หนึ่งที่มีความสวยงามนะคะ ดอกสีชมพูสีขาวนะคะ สีครีมมันปนกันไปนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะ ผสมเกสรออกมาให้กลายเป็นบรีดออกมาค่ะ ให้กลายเป็น สีสันที่แบบว่าสวยงามตามใจที่เราต้องการได้ อย่าง
ทำทำเป็นหลายหลายสีได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอย่างเห็นไหมคะว่าเป็นสายพันธุ์ชนิดเดียวกัน
อ๋อ
แต่ว่าคนละสีกัน
ครับ คนละสีนะครับสายพันธุ์เดียวกันนะครับแต่ว่ามีสองสี
ดอกนะคะ
อ่าดอกสีชมพู
ถ้าเราเอาสีนี้ไปผสมกับสีนี้มันอาจจะกลายออกมาเป็นอีกสีหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ เราต้องลุ้นดูนะคะว่ามันจะเกิดมาเป็นแบบไหน ซึ่งราคานะคะก็ตามท้องตลาดก็ถูกนะคะ
ครับ
จะมีต้นเล็กต้นใหญ่แต่ถ้าต้นใหญ่หน่อยก็จะถูก
ต้นเล็กเท่าไหร่ครับ
อย่างต้นเล็กๆนี้ถ้าบีส่วนที่บีขายก็ห้าสิบบาทค่ะ
สวยนะห้าสิบบาทก็ถือว่าดีนะครับคุ้มเลยเลยลูกนี้
ห้าสิบบาทนะคะ ถ้าใหญ่ๆหน่อยก็หลักร้อยขึ้นไปนะคะ
ราคาราคาอย่างนี้ครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้นใหญ่นะนะผมว่านะ
อ่า ถ้าต้นใหญ่ๆหน่อยก็ประมาณนี้ก็สองร้อยประมาณนั้น
มีหอไอเฟลด้วย
อ่า ต่อไปนะคะก็คือ
<laughs> อันนี้สายพันธุ์อะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นแมมลูกกอล์ฟค่ะ
โอ้ จับได้ไหมครับ
จับได้ค่ะไม่มีหนามนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม่มีหนามอ่า
อืมนุ่มดีนุ่มดี นุ่มนุ่มมากเลยอ่ะ
ซึ่ง ตัวนี้นะคะจะไม่มีหนามแล้วก็มีดอกสีชมพูเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นจะเป็นต้นเล็กค่ะ
อ๋อมีดอกด้วย
ไม้ทุกต้นจะมีดอกนะคะ
เหรออืมเพิ่งรู้นะเนี่ย
อ่า อันนี้ก็เป็นต้นเล็กนะคะ ซึ่งอีกหน่อยเดี๋ยวโตขึ้นเขาก็จะแบบนี้เลย
อย่างอย่างเงี้ยน้องบีถ้าถ้ามันออกมาอย่างเงี้ยหลายๆลูกเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งได้ไหมครับแบ่งไปปลูกได้ไหม
ค่ะ อ่า กรณีนี้ก็คือการชำหน่อค่ะ เราสามารถเด็ด
อ๋อ
เด็ดมันออกไปได้เลยค่ะ แล้วก็ไปปักดินไว้
อ๋อ
มันก็จะเติบโตขึ้นมากลายเป็นฟอร์มกอแบบสวยๆแบบนี้เหมือนกันแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะ
อืมหืม อันนี้ประมาณกี่กี่กี่ปีแล้วครับเนี่ยน้องบี
อ่าตัวนี้พี่เลี้ยงมาสามปีกว่าแล้วค่ะ
สามปีกว่าอ่าสามปีกว่าลองดู
ตอนที่บีได้มาก็คือต้นประมาณนี้
ต้นประมาณนี้ครับ
ต้นเท่านี้นะคะ
แรกๆนะ
ใช่ค่ะ
แรกๆนี่สามปีสามปี
สามปีจะจะ
อืมหืมถ้าต้นนี้ราคาประมาณเท่าไหร่น้องบีขาย
อลังการ ตัวนี้พี่ไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่าคือถ้าเขาประมาณราคากันก็หลักพันนะคะหลายพันหลายพันอยู่ค่ะ
หลักพันอ๋อ ใช้เวลานานครับถ้าหลักพันก็ผมก็ว่าคุ้มนะ <laughs> สำหรับคนที่ชอบนะ
ทีนี้อ่าเดี๋ยวเราพามาดูที่นิยมกันใน
เออ ที่นิยมอ่า
ในหมู่ของคนเล่นกระบองเพชรนะคะ
อ่า
จะเป็นยิมโนคาเลเซียมค่ะ
ตัวไหนครับ
มันชื่อว่าเจ้ายิมโนคาเลเซียมนะคะ
อ่านิโน ยิมโน อ่า
ยิมโน
กล้องดูซูมเลยครับ
เนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้เลย
ให้ท่านผู้ชมดูสวยๆหน่อยผมดูแล้วสวยมากเลยครับ
ค่ะสำหรับสำหรับเจ้ายิมโนนะคะ จะมีหลายแบบหลายสายพันธุ์นะคะ จะแยกย่อยออกไปอีกเยอะมากเลย แต่ที่เขาเน้นๆกันก็คือเป็นพวกอ่ามิฮาโนแล้วก็ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปดนะคะ เดี๋ยวเราจะพามารู้จักกับเจ้ายิมโนคาเลเซียมนะคะ อย่างตัวนี้ อันนี้ตัวเป็นตัวแม่พันธุ์ของที่บ้านนะคะ เขาก็คือยิมโนคาเลเซียมเหมือนกัน แต่ว่าเขามีสีด่าง
อ๋อ
สีด่างตัวนี้นะคะทำให้ราคามันสูงขึ้น ซึ่งปกติแล้วนะคะ เจ้ายิมโนของพวกเราจะเป็นสีเขียวแบบนี้
เออใช่ใช่
อ่า ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ปกติเขาจะเป็นสีแบบนี้
สีแบบนี้แต่อันนี้มันก็เหมือนกับมันมีสองสีสามสีนะครับ
แต่ทีนี้ อ่าเขามีสีเข้ามา
อืม
พอสีเข้ามาเพิ่มปุ๊บมันเพิ่มมูลค่าขึ้นค่ะทำให้มันมีราคาขึ้นมากกว่านี้มากมากกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ
อย่างอย่างอย่างตัวนี้ครับผมว่ามันมันมันออกสายพันธุ์เดียวกันไหม
อย่างตัวนี้ก็คือเป็นยิมโนเหมือนกันเลยค่ะ มันชื่อยิมโนเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็จะแยกย่อยออกไปอีกนะคะ ว่าเป็นยิมโนโคลนอะไร เขาจะมีชื่อโคลนในกลุ่มของคนเล่นกระบองเพชรนะคะ
ครับ
อย่างตัวนี้ก็เห็นเป็นสีชมพูล้วนนะคะ ซึ่งอย่างเนี้ยจริงๆแล้วก็คือในกลุ่มกระบองเพชรเขาก็ไม่ค่อยราคาไม่ค่อยสูงนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นที่ว่าสีมันสลับลายเขียวอะค่ะ
อืม
เป็นเขียว เขาเรียกยังไงดี เป็นเขียวเขียวเข้ามา เข้ามาในส่วนของตัวบ้างอะค่ะ
อ๋อ
มันจะมีสีเขียวสลับสีอะค่ะ แต่ถ้าตัวนี้เป็นสีล้วนๆ
ครับครับ
มันต่างกันนะคะ
เออใช่ใช่ความแตกต่างก็จะแล้วก็สีอย่างอย่างอย่างตัวนี้มันก็สีก็เป็นเด่นอีกแบบหนึ่งนะผมว่านะ
ใช่มัน อ่า ใช่ค่ะ มัน มันหลายแบบอะค่ะ เราสามารถที่จะเลือกดูได้ว่าเราชอบแบบไหนจริงๆแล้วมันอยู่ขึ้นกับคนที่เลี้ยงนะคะ
อืม ชอบแบบไหนเนาะ
ว่าเขาชอบอะไรแบบไหน
อืมชอบ character แบบไหนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนที่อ่ะอีกแนะนำนะคะ ก็คือเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปดนะคะ
โอ้โหตัวนี้ก็สวยนะคล้ายกับ
ตัวนี้เป็นที่นิยมในตลาดมาก
คล้ายกับเขาเรียกอะไรนะ
ราคา ตัวนี้คือยิมโนเหมือนกันค่ะ
ยิมโนเนาะ
แต่ว่าอ่าเป็นแยกออกไปก็คือยิมโน แอล บี คาเลเซียม แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด มันเป็นชื่อของมันนะคะ ชื่อเฉพาะที่เขาเรียกกัน
อ๋อ ถ้าเราเลี้ยงอย่างเงี้ยเราตัวนี้เราปล่อยเท่าไหร่ครับประมาณถ้าเราปล่อยเอ้ยบอกราคานะ
อ่า <laughs> ตัวนี้
<laughs>
เอาเอาตรงๆนะคะ คือไม่ได้ปล่อยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าบีไม่พูดดีกว่าว่าตัวนี้เท่าไหร่
อ่า
แต่บีจะพูดว่า
อ่า ไอตัวนี้ใช่ไหม
มันคือชนิดเดียวกันนะคะ
เช่นเดียวกันอ่า
ถ้าตัวนี้ก็ห้าร้อยขึ้นไปค่ะ
เออ โอ้โหแค่ตัวนี้
แค่ตัวนี้นะคะห้าร้อยขึ้นไปนะคะ
นิดเดียวนะครับ <laughs> ท่านผู้ชม
<laughs> ถ้าตัวนี้บีไม่ขอพูดราคาดีกว่าเนาะ
นิดเดียวเองครับเออตัวนี้ก็ก็ประเมินราคาเอาเอาเองกันแล้วกันเนาะ
อืม <laughs> ก็ลองประเมินราคาดูนะคะ
สำหรับคนที่ชอบนะ
ตัวนี้นะคะเป็นที่นิยมของตลาดนะคะ ซึ่งเอาตอนที่บีลงขายนะคะ ก็คือได้รับความนิยมมาก คนจะแย่งกันเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ ที่มาที่ไปอ่ะจะต้องมี
ซึ่ง อ่าที่มาที่ไปนะคะ ตัวนี้มันจะมาจากเป็นโคนของต่างประเทศค่ะเป็นที่คนไทยนำเข้ามา
อ๋อ ครับ
พอนำเข้ามาเขาก็มาบรีดมาพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นไปอีกทำให้แบบว่ามันมีลวดรูปทรงลวดลายที่สวยงามขึ้น
อืม รูปทรงอ๋อครับครับ
จริงๆมันอาจจะไม่ได้สวยอย่างนี้นะคะ แต่เพียงแค่ว่ามันเด่นตรงที่ว่ามีบ้างคมชัด
อ่า
แหลมคม แล้วก็มีหนามลูบไปกับต้นอย่างเงี้ย ซึ่งตัวอื่นจะเป็นหนามชี้ขึ้นมาอย่างนี้
ครับ อ่าใช่ฮะ
แต่สังเกตตัวนี้ก็คือหนามมันจะแนบชิดกับลำต้นลงไป มันก็เป็นสายพันธุ์ของมันอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ เป็นจุดเด่นของเขาอะเนาะ
ใช่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะคือ
เออตัวนี้ก็อีกแปลกๆไปเนาะ
ยิมโนคาเลเซียมเหมือนกันค่ะ
เหมือนกับคล้ายกับถ้าเป็นสัตว์ก็เหมือนกับว่าตัวอะไรเนี่ย
อ่า <laughs> เป็นหนอนค่ะเขาเรียกว่าหนอนใบพัดอันเนี้ย
<laughs> เออเป็นหนอนนะ เออ
มันคือตัวนี้นะคะ ประมาณตัวนี้เลยค่ะ คล้ายๆกัน แต่ว่า
อ๋อ
เขามีความพิเศษตรงที่ว่าเขาเป็นคริส คริสตาตาคริสที่นี้ก็คือมีภูหลายภูแทรกขึ้นมาเยอะมาก
อ่า เหรอ
แล้วทำให้มันเป็นทรงโค้ง
ทรงโค้งนะ
ทรงใบพัดนะคะ
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะยังไม่เทียบเท่าตัวนู้น
ตัวโน้นเนาะตัวโน้น
ซึ่งถ้าหากไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะ ที่บอกเขามีรูปทรงมาเป็นแบบนี้ด้วย ถ้าตัวนี้มีรูปทรงเป็นแบบนี้
อ๋อ
ราคาเป็นหลัก
หลักหลักแสนอ๋อถ้าตัวนี้อะนะเป็นโค้งแบบนี้อะนะ
แสนหลักแสนก็ถึงนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะราคามีถึงหลักแสนนะคะ
โอ้โห
ยิ่งถ้าเป็นสีด้วยนี่ก็เยอะเลยค่ะ
เยอะ
<laughs> ถ้าเป็นออกสีด้วยนะคะ
โอ้โห น่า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 เลี้ยงนะผมว่านะเออเพราะว่าพื้นที่ในการเราในการที่เราใช้ทำเลี้ยงเนี่ยหรือว่าเพาะพันธุ์หรือว่าขยายพันธุ์เนี่ยมันก็ไม่ใช่พื้นพื้นที่ไม่เยอะเนาะ
น่าเลี้ยงค่ะ อืม ใช้พื้นที่ไม่เยอะด้วย เพียงแค่ว่าเราเรามีเวลาให้เขามากกว่าค่ะเพราะว่าถ้าหากว่า
อ๋อใช่ใช่ใส่ใจนิดหนึ่งเนาะ
เราต้องคอยดูเขาตลอดนะคะแบบเผื่อเวลาแบบมีโรคมีสัตว์
มันมีมีลูกด้วยเหรอ
ค่ะกระบองเพชรมีโรคนะคะ ก็คือเหมือนประมาณว่ามีเพลี้ย
อ๋อแต่ผมว่าไม่น่าจะร้ายแรงนะร้ายแรงไหม
มี อ่าถ้าจริงๆ ถ้าเราปล่อยมันไว้นานๆมันก็จะดูดน้ำเลี้ยงต้นแล้วก็ต้นอาจจะตายได้นะคะ
อ๋อ เราสังเกตได้ไหมครับ
เราคอยสังเกตดูค่ะว่ามันเนี่ยอ่ะอย่างตัวเนี้ยมีเพลี้ยค่ะ
เหรอ
มันจะมีจุดขาวๆที่เป็นแบบว่าจุดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ดูจาก อ๋ออยู่ด้านใน
อ่า
ลองลองกล้องดูหน่อยครับ
เนี่ยค่ะ
มันจะมีขาวๆอย่างนี้นะ
หัวไม้มันจะมีจุดเล็กๆนะคะ
เหมือนกับเพี้ยแป้งหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะมันคือเพลี้ยแป้ง
เพี้ยแป้งเนาะ
ซึ่งตัวนี้เราสามารถกำจัดได้ตามเหมือนหลักทั่วไปเลยค่ะ เป็นยากำจัดเพลี้ยทั่วไป
เหรออ๋อเป็นยา เป็นยาฆ่าเพลี้ย
ซึ่งถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเราสามารถจัดการได้มันก็จะไม่ตายนะคะ ถ้าหากว่าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆอย่างเงี้ยมันก็จะกินน้ำเลี้ยงของต้นจนให้
เนาะ อืม
ต้นเหี่ยวโทรมและตายในที่สุด
เราเราเราเวลาเราเราเลี้ยงหรือว่าเราเพาะเนี่ยเราก็ต้องขยันดูอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าตัวไหนว่ามันมีเชื้ออะไร
เราต้องมีเวลา อืม อย่างก็คือถ้าหากว่าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ไม่สนใจมันเลยปล่อยมันไปอ่ะ ถ้าบางต้นที่แข็งแรงจริงเขาก็รอด แต่ถ้าหากว่าต้นที่ไม่แข็งแรงหรือว่ามีโรคมาอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ เออ รู้เลยที่บ้านก็เหมือนกัน <laughs> ตายครับตาย
ไม่รอด <laughs> โอเค
อืม
ยังไงต่อไปก็คือเดี๋ยวจะพามาดูลูกเพาะ
เออลูกเพาะเนาะ
อ่า ลูกเพาะในที่นี้จะเกิดจากการที่เราผสมเกสรต้นไม้นะคะ
อืม
การผสมเกสรก็คือเราอ่าอย่างตัวนี้ค่ะเขาจะมีตุ่มดอกโผล่ขึ้นมา
เออลองลองดูสวยๆหน่อย
เดี๋ยวดูตุ่มดอก
อ่ะให้กล้องดูหน่อยครับ อืมให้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 แฟนแฟนดูหน่อยให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
อย่างตัวนี้นะคะจะมีตุ่มดอก
บางคนชอบนะ
ตัวนี้นะคะคือตุ่มดอกของของของเขานะคะ ซึ่งสามารถที่จะนำไปขยายพันธุ์ได้ โดยการผสมเกสรค่ะ ซึ่งการผสมเกสรเดี๋ยวเราจะมีวิธีบอกเดี๋ยวใน
เดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยตามช่วงช่วงตัดไปเนาะคลิปต่อไปว่างั้นบอกง่ายๆเลย
ในช่วงถัดไปนะคะอ่าโอเค ก็คือ เมื่อเราผสมออกมาแล้วนะคะ เราก็จะนำเมล็ดของเขานะคะ ไปเพาะ ซึ่งพอเพาะเมล็ดแล้วก็จะได้ประมาณ เดี๋ยวขอโทษนะคะ
<laughs> อ่าได้ อ่ามีตัวอย่าง
ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราเพาะออกมาแล้วก็จะเป็นต้นเล็กๆ
อ๋อ
แบบนี้ แต่ตัวนี้ไม่ใช่เจ้ายิมโนเมื่อกี้นะคะ จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
อ๋อถ้าเราถ้าเราเหมือนกับเพาะเพาะทั่วไป
พอทั่วไปค่ะ ทุกต้นจะออกมา
ทุกเออลักษณะเป็นกลุ่มกลุ่มก้อนอย่างนี้เนาะ
ใช่เพราะว่าเราโรยเมล็ดไปเป็นแบบ
อืมเดี๋ยวเราค่อยมาแยกอีกแบบนี้ใช่ไหมน้องบี
ทั่ว ค่ะพอพอเขาโตได้สักระยะหนึ่งก็จะนำมาแยกเป็นแบบนี้ทำให้เขาโตขึ้น
เดี๋ยวค่อยค่อยมาแยกแบบนี้นะครับ ค่อยแยก ถ้าถ้าถ้าสี่ต้นอย่างเงี้ยสี่ต้นอย่างเงี้ยเราต้องเอาออกไหม
เอาออกค่ะในช่วงที่เขาโตมาระยะหนึ่งแล้วมันก็จะเบียด
เอาออกเนาะ อ๋อ มันจะโตมากใช่ไหม
อย่างต้นนี้นะคะบีใส่ไปสองต้นก็จะเบียดกันแบบนี้แล้ว
อ๋อก็จะเบียด
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราเปลี่ยนภาชนะไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ เราจะเปลี่ยนตามภาชนะของต้นไม้นะคะให้ทรงมันใหญ่ขึ้นใช่
อย่างเงี้ยมันก็จะโตอย่างเงี้ยนะมันก็จะโตมันก็จะโตอย่างเงี้ย
มันก็จะ อืม ใช่
เออเราก็เปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆเนาะมันก็จะได้สวยด้วยความสวยความสมดุลด้วยเนาะทั้งภาชนะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไอ้
ต้นไม้ใช่ค่ะ
ต้นไม้ด้วย
ทีนี้เดี๋ยวเราจะพามาดู มาดูเอ่อวิธีการปลูก ต้นไม้ดีกว่าไหม <laughs> โอเค
ครับครับ เออ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนาะเออ
สาธิตอ่าในช่วงถัดไป
ช่วยถัดไป โอเค
โอเค